วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุภาวดี สองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางปริชาติ สกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันปิยมหาราช ณ วัดโพธิเกษตร หมู่ที่ ห้า ตำบลนาโพ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พันพีภาค ปลัดจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา นายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และนายกเหล่ากาชาด พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร และเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร เข้าเยี่ยมและต้อนรับ พร้อมมอบเงินและของใช้จำเป็น แก่นายประวิตร ผอบเพชร แรงงานที่ไปทำงานประเทศอิสราเอล และขอเดินทางกลับกรณีภัยสงคราม ซึ่งได้รับความช่วยเหลือเดินทางกลับถึงจังหวัดชุมพรแล้ว ณ บ้านเลขที่ สามทับสิบแปด หมู่ ห้า ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร